HBD ปายนะคะ สุขสันต์วันเกิดปายทุกคน อันนี้แค่ชอบพวกน้ำจิ้ม อันนี้ชอบแบบว่า ต้องเจอช่อแม่อ้อยค่ะ เดี๋ยวจะรอดูช่อแม่อ้อย1,200,000ค่ะ บอกเลย ขออนุญาตเจ้าของช่อทุกช่อด้วยนะคะ คือแบบน่ารักจริงๆเนาะต้องรักแค่ไหนอะ คือแต่ละช่อคือแบบว่าอลังการงานช้างมาก ดีใจกับน้องแล้วก็ขอให้น้องมีความสุข ก็ให้สุขภาพแข็งแรง ไม่ต้องอวยพรอะไรเนาะบุ๋มว่านะสำหรับน้องทั้งนุกทั้งปายอะ เอาสุขภาพไว้ก่อนอะ คือแบบ ดูช่อแล้วกันทุกคน อันนี้ชอบแบบว่าแค่น้ำจิ้มนะคะ ถ้าชอบแบบไม่น้ำจิ้มจะขนาดไหน น่ารักมากแล้วเจ้าแสบก็แสบจริงๆทุกคน แสบ
3 2 1อีกรูปหนึ่ง 1 2 3อีกหนึ่งรูปครับ1 2
ฮัลโหล สวัสดี สวัสดีดัดขอให้เป็นปีที่มีแต่ความสุข และใช้ชีวิตดั่งฝัน ขอให้พบเจอแต่เรื่องดีๆ แล้วก็มีรอยยิ้มนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เรื่องอะไรก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี รักนะปายจากปายปายโอริโอแฟนดอม โอ้โห มาแล้ว ขอบคุณมากๆ ขอบคุณแฟนดอมทุกๆคนนะครับ สำหรับอันนี้เป็นเค้กวันเกิดสีฟ้า น่ารักน่ารัก เพราะว่า แฟนดอมนี่ สีแทนตัวเขาก็คือสีฟ้า ใช่ไหม เขาสั่งสีฟ้าเลยใช่ปะ เออนี่มันเป็นเค้กหลายๆชั้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ชั้นเลย แทนเลข 9 คือวันเกิดของปายเอง ขอบคุณมากๆนะครับ ไอ้เต้าแฟนดอม มดยังสู้ชีวิตอยู่เหรอ
3 2 1รูปหนึ่ง 1 2 3อีกหนึ่งรูป1 2
มดสู้ชีวิต มดอย่าคิดสู้ชีวิต มดคิดไปหลายรอบแล้วสำหรับการสู้ชีวิต Happy birthday to bye bye ขอให้มีความสุขมากๆ สนุกสนานในทุกเส้นทางที่ก้าวเดิน รุ่งโรจน์รุ่งเรืองปังๆทุกปี อยู่ในใจเสมอไม่เคยไปไหนรักนะครับ จากมดสู้ชีวิต มดแต่คิดไปหลายรอบแล้วแต่ยังอยู่ ฮะ อันนี้ไม่ใช่มด อันนี้คือหมี เอาตกลงเป็นอะไร
เอาพี่เบส
ไหนดูดิมันเป็นหมาเหรอ
หมี
แต่มันก็คล้ายๆหมานะชิวาว่า Happy birthday to you
เอาไปมันอ่านว่า Happy birthday อยู่
เอา
มันหล่นมันหล่น
HD HD
ชั้นที่3ค่ะ
พี่กี้เขาเสียบไม่ถึง
มาอีกชั้นอันนั้นแหละอันไหนก็ได้ ไอ้แบมเสียบให้
แบบไหนอะ
ลมพัด
แบมแบม
แบบเหลือเสียบได้เดี๋ยวเขาจะคุบลงไปหรอก
ต้องเสียบก่อนที่ตัวเองจะขึ้นไง
โอ้โห ดูแม่บ้านเราหุ่นแม่บ้านเรา
ขี้เหร่มากเลย
อันนี้มากี่ชั้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ชั้น จากใครอ่ะ ไอแดนปีที่3แล้วที่อยู่ Happy Birthday อะไร
3 2 1อีกรูปหนึ่ง1 2 3อีกรูปหนึ่ง
ปีที่3แล้วที่อยู่ Happy Birthday อวยพรกันแบบนี้กลับไปปีนี้ไปได้ทำอะไรใหม่ๆเก่งมากๆเลยนะตัวแค่นี้พี่สาวคนนี้ยังมองดูปายเติบโตตรงนี้เสมอขอให้มีคนรักและเอ็นดูน้องไปนานๆจากพี่ นุกธนดลเฮ้ย พี่สาวสุดสวยพี่นุกนั่นเองพี่นุกเจ้าเก่าเจ้าเดิมปีก่อนก็มาแบบอลังการปีนี้ก็มาแบบอลังการเช่นเดิมนะครับขอบคุณที่คอยรักและ
ไม่ใช่
support อยู่ในทุกช่วงเวลาเลยไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาโควิดหรือช่วงเวลาแห่งความสุขของเราแต่ละปีปีก่อนก็อยู่เหมือนเดิม ปีนี้ก็ยังคงอยู่ขอบคุณมากๆนะขอบคุณที่ดูแลน้องคนนี้อย่างดีเสมอหวังว่าทุกๆก้าวจะมีพี่นุกอยู่เสมอนะคะขอบคุณครับ เอ้า เมื่อกี้เหมือนรับของพี่สับมาแล้วนี่
หืม
โอ้มาอีก
อันนั้นลัง
อันนี้อะไรอ่ะทำอะไร
ไม่พี่จะ
3 2 1อีกรูปหนึ่งครับ1 2พี่ปายขยับซ้ายมือพี่ปายนิดนึงโอเค3 2 1หนึ่งรูป1 2
ร้อนมากเลยเนาะ Happy Birthday น้องปายอุ้ยพังพังพัง
พี่เขาบอกว่าเหมือนปลายอ่ะเขา
เหมือนเหรอ
ใช่นี่เขาสั่งรูปนี้ใช่ไหม
นี่เหมือนเลย
ปายต้องใส่ชุดนี้ด้วยเหรอ
เขาบอกเหมือนตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหนครับ
ปาก
ไหนปากไม่เห็นมีปากเลย
แดงๆนั่นไง
อันนี้สร้อยคอมันหรือเปล่า ใช่สร้อยคอมัน Happy Birthday นะน้องปายคนเก่งขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างที่ตั้งใจไว้มีความสุขในทุกๆวันจากพี่ซัมผลไม้